รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News
นักเรียนโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ฝึกอบรมและทัศนศึกษาดูงานในพื้นที่จริง เป็นการเพิ่มพูนทักษะ การปฏิบัติงานและส่งเสริมประสบการณ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้อนุมัติให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียน ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมแนะนำการจัดกิจกรรมสหกรณ์ให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทราบ และเข้าใจการดำเนินงานด้านสหกรณ์และให้คณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน พร้อมครูผู้รับผิดชอบสหกรณ์นักเรียน ได้ฝึกอบรมและทัศนศึกษาดูงานในพื้นที่จริง เป็นการเพิ่มพูนทักษะการปฏิบัติงานและส่งเสริมประสบการณ์โดยในส่วนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี ดูแลรับผิดชอบส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นเรศวร บ้านห้วยโศก และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึก อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี โดยนายชาลีฉ่ำแช่ม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ เป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนทั้งสองแห่ง เปิดเผยว่าการเดินทางไปทัศนศึกษาดูงานจะฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการทำบัญชีครัวเรือน ให้ความรู้เรื่องสหกรณ์ โดยมีวิทยากรจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้บรรยายให้ความรู้ หลังจากนั้นจะนำนักเรียนไปศึกษาดูงานท้องฟ้าจำลอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์จริง นอกพื้นที่ โดยมีระยะเวลา สาม วัน คือในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ